สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาแก๋งกบเนาะ อันนี้กบซื้อมาไว้เมินแล้ว สมศรีแจ้แข็งไว้ ล้างแล้วล้างแหมจ๋นปอซีดหมดกบอะ <laughs> อันนี้กบเสร็จแล้วก็ต๋ำน้ำพริกเจ้า ต๋ำน้ำพริกก็มีหอม มีกระเทียม มีพริกแห้ง ข่า จะไคร้แล้วแต่เนาะ ถ้ามีขมิ้นสดก็ใส่ขมิ้นสด แต่สมศรีบ่มี สมศรีใส่ขมิ้นผง สมศรีใจ๊ขมิ้นผงเนาะ อันนี้เราก็เอาไปคั่วเจ้า ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง คั่วหื้อมันหอมๆ ขมิ้นผงเจ้า ใส่ลงไป ใส่นักตกแก่ไป คั่วเสร็จแล้วก็ มันหอมๆ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง วันนี้บ่มีผักใส่เนาะ คั้วกบอย่างเปิ้นว่าแหละ ใส่ฮ้า ใส่ชูรส ใส่รสดี แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใส่หอมป้อมลงไป เสร็จแล้ว หื้อน้ำมันแห้งอย่างน้อยก็เสร็จแล้วเจ้า เอาน้ำคลุกคลิกอีกละ น้ำน้อยๆ บ่ต้องเอาน้ำนัก เสร็จแล้วเจ้า ใส่ถ้วยใส่จานลงไปเลย อันนี้สมศรีต๋ำน้ำพริกไว้ตะวาค่ำแล้วเนี่ย มากิ๋นเจ๊านี่เจ้า กิ๋นข้าวคั้วกบ <laughs> บ้านใผฮ้องจะใด บ้านสมศรีแก๋งกบ คั้วกบอี้เนาะ ข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ใส่ขมิ้นนักลงไป <laughs> อย่างนี้เสีย แก๋งกบ อะไรหาบ้านได้เนาะ คั่วเขียดเนาะ <laughs> เหมาะ เหมาะ ใก้จะกลับบ้านละ <coughs> อดเอา <laughs> แม่ปิดประตู๋มันเสียงดัง ป๊าป๊าสลีปปิ้ง มึงกะมาเปิดประตู๋แม่แหม ไอ้หมู ต๋ำน้ำพริกไว้ตะวาค่ำแล้วสมศรี คั่วไว้ตะวาค่ำปะ มันเจ๊ามามันเสียงดังเนาะ เกรงใจ๋เจ้าบ้าน <laughs> น้ำหมู เหมาะ ลำขนาด <laughs> ของกิ๋นบ้านเฮามันตึงลำ ดูมันแข็ง ลูกหมู เฝ้าแม่ เฝ้าตึงวันอะ ไอ้หมู ติดแม่ได้ละอ่อนน้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนลูก ไปละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีเจมนะ ขอบคุณเจ้า ไปละ จะไปทำงานแล้วค่ะ